พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับที่สร้างพ.ศ. 2528 นะครับพิมพ์นิยมเล็กพรุนนะครับพระพิมพ์นี้ถือว่าเป็นพระหนึ่งใน11พิมพ์หลักของพระรุ่นนี้นะครับที่มีการแยกพิมพ์ตั้งแต่ตอนที่สร้างแล้วนะครับซึ่งพิมพ์พระเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ พระพิมพ์นี้นะครับเป็นพระที่ได้นำพิมพ์ไปสร้างยุคหลังด้วยนะครับที่วัดเดียวกันก็คือรุ่นฟ้าคำรณพิมพ์เล็กนะครับ แต่วิธีการพิจารณาพิมพ์พระนี่ไม่ยากนะครับเพราะฟ้าคำรณจะมีการต่อโค้ดอู่ที่สังกะสีเส้นใหญ่และก็ต่อโค้ดเงิน3 สีที่ฐานพระเพื่อแยกรุ่นนะครับ ซึ่งพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ยองค์พระเนี่ย ค่อนข้างจะมีลักษณะคือล่ำใหญ่กว่านะครับเนื่องจากเป็นพระต้นแบบนะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆและพิจารณาง่ายมากๆเลยสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเล็กพรุนนะครับโอเคนะครับเรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ โอเคนะครับพิจารณาที่หน้าพระก่อนนะครับพิมพ์นิยมเล็กพรุนหน้าพระส่วนใหญ่จะมีลักษณะกลมนะครับเห็นไหมครับลักษณะกลมนะครับและก็ตาเนี่ยจะเป็นลักษณะปอตาโปนทั้งสองข้างนะครับ จมูกรวบโด่งนะครับปากเป็นลักษณะปากจูนะครับ โอเคนะครับพระองค์นี้มีลักษณะตำหนิที่บริเวณหน้าก็คือเป็นลักษณะหุ่นเทียนร้าวมีการซ่อมหุ่นเทียนบริเวณหน้านะครับ เลยทำให้พระยิ่งพิจารณาง่ายนะครับเพราะว่าพระเลียนแบบจะไม่เอาพระแบบนี้ไปถอดพิมพ์แน่นอนนะครับ ริ้วจีวรด้านข้างด้านนี้นะครับ4เส้นเส้นที่4ตัวใหญ่จะติดบางนะครับริ้วจีวรด้านข้างด้านนี้5เส้นนะครับลักษณะเป็นมือก้ามปูนะครับบริเวณมือก็มีลักษณะหุ่นเทียนร้าวด้วยเห็นไหมครับเนี่ยครับบริเวณนี้คือหุ่นเทียนร้าวนะครับ มีการซ่อมหุ่นเทียนด้วยนะครับ โอเคนะครับพระนั่งแบบสมาธิขัดเพชรนะครับเห็นไหมครับ แต่ข้อที่สำคัญเนี่ยเป็นพระที่ถอดหุ่นเทียนนะครับเพราะอย่างนั้นเนี่ยเขาจะแต่งหุ่นเทียนด้วยไม้เสนียดนะครับเห็นไหมครับถือว่าแต่งมาได้แบบเรียบร้อยสวยงามนะครับ บริเวณมือเนี่ยเป็นลักษณะก้อนนะเป็นลักษณะการซ่อมหุ่นเทียนร้าวนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเพื่อนๆพลิกดูขอบข้างนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ บริเวณนี้คือรอยประกบหุ่นเทียนนะครับเนื่องจากเป็นพระที่ เขาจะมีเบ้าประกบหุ่นเทียนด้านหน้ากับด้านหลังประกบกันแล้วก็หล่อหุ่นเทียนบริเวณนี้จะเกิดคลีบเพราะฉะนั้นเขาจะใช้ไม้เสนียดแต่งคลีบ ทุกองค์นะครับจะมีลักษณะแต่งคลีบนะครับ พระองค์นี้ถือว่าแต่งมาได้เรียบร้อยสวยงามโดยเฉพาะข้างหูนี่ถือว่าคมมากๆเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆพลิกดูข้างหลังนะครับริ้วจีวรด้านนี้7เส้นนะครับริ้วจีวรด้านนี้6เส้นนะครับมี3เส้นเรียงกันนะครับเป็นศิลปะการแกะแม่พิมพ์นะครับ โอเคนะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดบริเวณฐานนะครับถือว่าแต่งมาแบบคมๆนะครับก็จะแต่งโดยรอบเลยนะคมมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ พระองค์นี้มีลักษณะองค์ดำๆนะครับแบบนี้เขาเรียกเนื้อนิยมนะครับ เนื่องจากเป็นพระที่เขาหล่อหุ่นเทียนเสร็จแล้วก็ตัดช่อนะครับ หล่อพระเสร็จแล้วก็ตัดช่อนะครับก็ไปชุบยาดำนะครับ พระองค์นี้เป็นลักษณะเนื้อยมนะครับ การหลุดลุ่ยของยาดำเนี่ยถือว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับเห็นไหมเป็นพระที่พิจารณาง่ายนะครับเนี่ยครับลักษณะรอยแต่งไม้สนิทด้านเห็นไหมครับดูง่ายมากๆเลย โอเคนะครับ โดยเฉพาะฐานพระนะครับ เพื่อนๆได้ไม่ต้องพลิกหาแสงเลยก็จะเห็นรอยตัดช่อนะครับ ลักษณะตะไบใต้ฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้แบบเรียบร้อยสวยงามนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่ได้ผิวมาเนี่ยถือว่าสวยเดิมและพิมพ์พระเนี่ยดูง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเล็กพรุนองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดมากๆเลยนะครับ แต่เนื่องจากเบ้าประกอบหุ่นเทียนนี่ร้าวจากด้านหน้าจนถึงที่ฐานเลยนะครับ มีการซ่อมหุ่นเทียนนะครับ ยิ่งทำให้พระพิจารณาง่ายนะครับ และก็ปากท่านจะเป็นลักษณะปากจูนะครับ ในการพิจารณาพระเพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระให้แม่นนะครับ โอเคนะครับเนี่ยครับลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดนะครับ ถือว่าแต่งมาได้แบบเรียบร้อยสวยงามนะครับ โดยเฉพาะซอกแขนนี่ลึกมากๆเลย และก็ยังมีคราบขี้ว่าวแบบเดิมๆนะครับ โอเคนะครับ ริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่ามีความคมชัดมากๆเลย ริ้วจีวร3เส้นเรียงกันเห็นไหมครับ แบบนี้ครับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ การหลุดลุ่ยของยาดำเนี่ยถือว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายองค์หนึ่งนะครับสำหรับพิมพ์นิยมเล็กพรุนของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2528 นะครับ โดยเฉพาะฐานพระเห็นไหมครับ เพื่อนๆแทบไม่ต้องพลิกหาแสงเลยก็จะเห็นรอยตัดช่อนะครับ ตะไบใต้ฐานเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ พระองค์นี้เป็นพระองค์นะถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเล็กพรุนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระเครื่องที่ผมมีอยู่นะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน QR Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ